สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันแล้วนะครับ ในรายการ
Keep Move ค่ะ
Keep Move นะครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกาย
ที่ไหน
เมื่อไหร่
ก็
ก็ได้อ่าวันนี้เราจะมาออกกำลังกายในรถนะครับ ออกในรถ
Special สุด
ใช่ครับ เพราะว่าเผื่อช่วงนี้ใครเดินทางรถติดอะไรต่างๆใช่ไหมเราก็จะได้ออกกำลังกายได้นะครับ ไม่มีข้อแม้นะครับ
ๆโอเค
อ่ามาเริ่มเลยนะครับ เอาส่วนแรกก่อนก็คือต้องเตรียมตัวไปสำหรับปีใหม่ใช่ไหมบริหารหน้าท้องนะครับอ่ามือประคองที่เบาะนะครับ
โอเค
ยกเข่าขึ้นสองข้างเลยอ่าลงขึ้นลงขึ้นดึงเข่าขึ้นหน่อยขึ้นมาดีใช่แล้วนะครับ คนข้างๆรถเขาอาจจะงงนิดนึงเวลาตอนเราทำมันอะไรวะเนี่ย
ทำอะไรกัน
เอามาเอาสักสี่ครั้งมา
แต่ก็เหนื่อยนะเนี่ย
สี่ สาม สองครั้งหนึ่งโอเคคราวนี้ท่าที่สองครับเราไล่สลับนะสลับยกอ่ายกสลับ
คะ หลับอ่า
ยกสลับ ยกสลับนะครับอันนี้เราก็ขวาซ้ายนับหนึ่งแล้วกันนะ
ได้
อ่ามานะครับ
เราไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
เนี่ยตอนนี้เราไปสี่แล้วมา ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคท่าต่อไปนะครับ
ท่าไหนคะ
มือแตะท้ายทอยหน่อยนะมาไล่สลับนะ
ท้องอยู่
สองขาเข่าใช่ยังท้องอยู่ <laughs> ยัง
นับเป็นเท่าไหร่คะ
บริหารหน้าท้องอ่าขวาซ้ายหนึ่งใช่แล้วผ่านไปสี่แล้วผ่านไปสี่แล้วว่าบิดหน่อย
ซ้ายขวานับหนึ่ง สาม
ว่า
สอง
ฮะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ว่าบิดแล้วเฮ้ยไฟยังแดงอยู่ยังทำได้อยู่ <laughs> ว่าอีกสักสองรอบมา
โอ้เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
บิด มือ
ใช้ได้ใช้ได้ค่ะทำวนๆไปเรื่อย
อ่า เออใช่แล้วนั่นแหละครับ โอเคอ่ามา
ๆเอ๊ะ
ต่อไปเราพักส่วนหน้าท้องมากมาแขน
ค่ะ
เหมือนเราบีบอกเข้าหากันใช่ไหมสลับบนล่างนะครับแขนเหยียดไปใช่แล้ว
เกร็ง เกร็งไปด้วยนะ
อ่าใช่แล้วเหมือนเราเกร็งเล็กน้อยนะครับแล้วก็บีบเข้าหากันสลับนะฮะอันนี้ก็มากขึ้นนิดนึงได้ใช่ไหม
ท่านี้น่าจะชอบสำหรับคุณผู้หญิง
นะอ่าใช่บริหารอ่าทรวงอกใช่ไหมบริหารทรวงอกแล้วก็หัวไหล่แข่นอ่าว่าได้เลย
ใช
นะพยายามดันมากๆเหมือนเหมือนเราผลักมือไปอืมพัก นั่นละขอสักสี่เที่ยวสี่บางท่านบอกว่าขอท่านี้นานๆหน่อย สาม มา
แถมให้เป็นร้อยเลย
อ่าสองครั้งหนึ่ง โอเคต่อไปมือเราแตะ
ไหนคะ
นะครับที่รองศีรษะใช่ไหมครับแล้วก็เหยียดศอกออกไปนะไล่แตะเหยียดศอกห้าแตะเหยียด
สาม
พยายามเหยียดศอกนะฮะ อ่าศอกให้ตรงไว้ให้ตรงไว้ ให้ต้นแขนอันนี้เราเน้นต้นแขนหน่อยเหยียดศอกอ่าใช่บางท่านถ้าเกิดใครที่ดูฟุตบอลใช่ไหมก็บอกโอ้โหนี่เหมือนท่าทุ่มฟุตบอลเลย
เอ
<laughs> มาเหยียดศอก
ต้องมีจินตนาการว่ามีบอลอยู่ลูกนึง
ใช่แล้วใช่แล้วมีบอลอยู่หรือเรากำลังจะ
โมโหใครก็ทุ่มคนนั้นแหละ
หรือเรากำลังจะขว้างของให้ใคร <laughs> ส่งของให้ใครอ้าวสี่มา สาม สอง หนึ่งโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับไฟเขียวพอดี
ใช่ไหม
<laughs> ใช่นะนั่นแหละ
<laughs> อา
ถ้าถ้ายังติดอยู่แล้วก็ทำต่อได้นะครับไล่แบบนี้นะครับก็ฝากไว้นะในช่วงของหยุดยาวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่วงหยุดยาวช่วงของ
ใช่แล้ว
หรือว่าถ้าในสภาวะปกติใช่ไหมเกิดใครขับรถอยู่เอ้ยช่วงรถติดอะไรต่างๆนะแต่ก็อย่าลืมออกรถไปด้วยนะเดี๋ยวเกิดไฟเขียวแล้วลืมเพลินนะครับสนุก
อะฮะ ใช่ ๆ
นะครับ
เพราะฝั่งคนขับนี่ต้องมอง
อ่า
ดีๆนะ
แล้ว อ่าแล้วแล้วถ้าเกิดอ่าโดยเฉพาะถ้าเกิดคนข้างๆเขามองปุ๊บเนี่ยเราก็อาจจะบอกว่าให้มันทำตามกันเลยนะ
อา
นั่นแหละ
เขาจะได้ไม่ว่าเราทำอะไรคนเดียวใช่ไหมคะ <chuckles>
นะครับ เอองงอะไรนะทำอะไรนะใช่ไหมครับ
ก็วน ๆ ไปได้เรื่อย ๆ เรื่อยๆ
อ่าใช่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าถ้ามีความรู้สึกว่าโอเคนะหรือว่าช่วงรถติดนานหน่อยก็ทำอาจจะซ้ำเป็นสองเที่ยวสามเที่ยวก็ได้นะครับ
นะ อา
หรือเราจะเน้นแค่บางท่าที่เราคิดว่าเออมันโอเคกับเราเราต้องการช่วงนั้นก็ได้นะครับแยกทำนะครับก็ขอฝากไว้ฝากติดตาม
ค่ะ รายการด้วยนะคะ Keep Move ค่ะ
Move นะครับทาง MUSS Channel นะครับช่องทางฝากอะไรครับ
กดไลก์ค่ะ
กดไลค์ครับกดแชร์นะครับกด
แชร์อย่าลืม Subscribe ด้วยค่ะ
นะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับคราวหน้ามาติดตามนะครับว่าเราจะไปออกกำลังกายกันที่ไหน
ค่ะ ที่ไหนเนาะ
ใช่แล้ววันนี้หายไปท่านหนึ่งนะครับติดภารกิจติดภารกิจนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
อา ค่ะ บ๊ายบาย โอเค ขอเช็คเสียงก่อนนะ
เสียงน่าจะก้องแล้วนะ